เอาละค่ะมากันที่ความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจนะคะ ที่ภาครัฐและเอกชน มองแนวโน้มเรื่องของธุรกิจค้าปลีกสดใสตามภาวะเศรษฐกิจ และก็จุดแข็งจากการเข้าถึงชุมชนนะคะ นายสุวิทย์กิ่งแก้วรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสของบมจ. CPO ผู้บริหาร 7-Eleven ในฐานะนายกสมาคมพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีกทุนไทย ก็บอกถึงธุรกิจค้าปลีกรายย่อยหรือว่าร้านโชห่วยนะคะ ว่าตอนนี้มีแนวโน้มเติบโตอย่างสม่ำเสมอ แต่เป็นลักษณะที่ไม่สูงมาก เป็นการเติบโตตามการขยายตัวของเศรษฐกิจชุมชน และราคาสินค้าเกษตรที่ปรับตัวสูงขึ้น โดยปัจจุบันมูลค่ารวมของธุรกิจค้าปลีกในระบบมีอยู่ประมาณ 700,000 ล้านบาท คิดเป็น 40% ของมูลค่ารวมจากห้างค้าปลีกทั้งหมด ขณะที่การแข่งขันค่อนข้างรุนแรง โดยเฉพาะการขยายสาขาขนาดเล็กของห้างค้าปลีกขนาดใหญ่หรือโมเดิร์นเทรด แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับการค้าปลีกมีไม่มากก็คือประมาณ 1% เท่านั้นนะคะ อีกทั้งผู้บริโภคส่วนใหญ่ในชนบทยังคุ้นเคยในการซื้อสินค้าจากร้านโชห่วย จากสิทธิพิเศษในการให้บริการบางอย่าง เช่นการซื้อโดยเงินเชื่อและการบริการส่งถึงบ้านค่ะ
ก็ยังมีการเจริญเติบโตอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มากนะแต่ว่าพื้นฐานของโชห่วยเนี่ย ที่มีอยู่ในประเทศ 600,000 กว่ารายนะครับก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับตามการขยายตัวของชุมชนนะตามภาวะเศรษฐกิจที่ ดีขึ้นนะครับอย่างราคาพืชผลเกษตรดีขึ้นนะฮะโชห่วยก็คึกคักนะในปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยโชห่วยก็มีการขยายตัวขยายร้านขยายการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆเพิ่มขึ้นตามลำดับนะฮะก็คิดว่าโชห่วยก็คงจะอยู่ได้เพราะว่าอย่างที่หลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า มีความผูกพันใกล้ชิดกับลูกค้ามากกว่านะครับ
ขณะที่คุณวิชัยโกอุดมวิทย์นะคะรองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่ามีนโยบายให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนร้านค้าโชห่วยไทย โดยจะเชื่อมโยงสินค้าจากผู้ผลิตมาสู่เยี่ยปัวซาปัวเพื่อให้ได้ราคาถูกและเป็นธรรมที่สุดขณะเดียวกันมีผู้ผลิตบางส่วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะทั้งผู้ผลิตน้ำมันพืชน้ำตาลทรายแล้วก็ข้าวสารค่ะ
เรากำลังคัด ยี่ปั๊วซาปั๊วในต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะที่มีคุณธรรม แล้วก็ประสานกับงานกับบริษัทผู้ผลิตนะฮะให้ส่งหรือ วางสินค้าให้กับ ยี่ปั๊วซาปั๊วเนี่ย โดยให้มีคุณภาพและราคาตามที่ทางราชการกำหนด แล้วก็ให้ยี่ปั๊วซาปั๊วเนี่ยนะฮะ จำหน่ายหรือวางสินค้าให้กับโชห่วยเนี่ยในราคาที่เป็นธรรม แล้วก็อยู่ในกฎเกณฑ์ของทางราชการนะฮะสินค้าที่กำหนดไว้ก็เป็นสินค้าที่มีความจำเป็นนะฮะเช่น น้ำมันพืชน้ำตาลทราย เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆที่มีความจำเป็น ต่อการครองชีพนะฮะ
ทั้งกรมการค้าภายในแล้วก็สมาคมพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีกทุนไทยนะคะก็เชื่อว่าหากมีการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ด้านบริหารจัดการสินค้าและบริการ การบริหารการตลาด การบริหารเงินทุนโลจิสติกส์สต็อกสินค้า การบริหารบุคลากร การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมไปถึงนโยบายภาครัฐที่จะเข้ามาสนับสนุนธุรกิจค้าปลีกของไทยอย่างจริงจัง ก็จะทำให้โชห่วยไทยอยู่รอดได้ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นค่ะ